สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับทางช่อง Pakchong Healthy ในทาง YouTube นะครับ ส่วนทาง Facebook Page ก็คือผลไม้และผักเกษตรอินทรีย์ปากช่องนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ และก็กดติดตามกด Subscribe ในช่องทางต่างๆ ทั้งทาง Facebook และก็ทาง YouTube ยังไงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ มาให้ท่านรับชมรับฟังกันอีกนะครับ ทางผมเองนะครับ ได้มีโอกาสได้อ่านบทความชิ้นหนึ่งนะครับ จากเว็บไซต์ Manager Online นะครับ ที่ได้พูดถึงสรรพคุณของน้ำที่คั้นจากใบย่านางนะครับ ไว้ได้น่าสนใจมากนะครับ ว่ามีสรรพคุณมากมายนะครับ ถือว่าเป็น สมุนไพรที่มหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ขึ้นได้ในดินเกือบทุกชนิดนะครับ ปลูกได้ทุกฤดูกาล ขยายพันธุ์โดยการใช้หัวใต้ดิน ใช้เถาแก่ที่ติดหัวปักชำนะครับ และต้นย่านางเองนะครับ ก็จะพบได้ตามป่าผลัดใบ ป่าดงดิบ และป่าโปร่งในทุกภาคของประเทศไทย ลักษณะของต้นเป็นไม้เถาเลื้อยพัน กิ่งอ่อนมีขนอ่อนปกคลุม เมื่อแก่แล้วจะมีสีเข้ม ผิวค่อนข้างเรียบนะครับ ใบเป็นชนิดใบเดี่ยว ออกติดกับลำต้นแบบสลับกัน รูปร่างใบคล้ายรูปไข่ หรือรูปไข่ขอบขนาน ขอบใบเรียบ ปลายใบเรียว ฐานใบมน ผิวใบเป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับ ดอกมีสีเหลืองออกเป็นช่อตามซอกใบนะครับ ในสรรพคุณทางด้านอาหารนะครับ ย่านางใช้นำมาใช้ปรุงเป็นอาหาร ย่านางเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้เป็นอาหารและเป็นยามาตั้งแต่สมัยโบราณ ย่านางนั้นมีชื่อทางยาในภาคอีสานว่า หมื่นปีบ่เฒ่า ซึ่งแปลเป็นภาษาภาคกลางว่าหมื่นปีไม่แก่นะครับ ใบย่านางนั้นเก็บบริโภคได้ตลอดปี ยอดอ่อนแตกใบมากในฤดูฝน ยอดอ่อนของเถาย่านางใช้กินกับแกล้มกับอาหารเผ็ด ชาวไทยอีสานนั้นใช้ใบย่านางคั้นเอาน้ำมาปรุงอาหารต่างๆ ทำให้น้ำซุปข้นขึ้น เช่น แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ แกงเห็ด ต้มเปลอะ แกงขี้เหล็ก แกงขนุน แกงผักอีลอก แกงยอดหวาย ย่านางสามารถลดฤทธิ์กรดยูริกในหน่อไม้ได้นะครับ ลดความขมของหน่อไม้ และเพิ่มคลอโรฟิลล์และเบต้าแคโรทีนให้กับอาหารดังกล่าวได้ด้วยนะครับ ส่วนชาวใต้นะครับได้ใช้ยอดใบที่ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนำไปแกงเลียง แกงหวาน แกงขี้เหล็ก น้ำคั้นจากใบย่านางนะครับ ช่วยลดความขมของใบขี้เหล็กได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังนำไปผัดแกงกะทิและหั่นซอยกินกับข้าวยำได้อีก ผลสุกก็ใช้กินเล่นได้ ส่วนชาวเหนือนะครับได้ใช้ยอดอ่อนของย่านางนำมาลวกเป็นผักจิ้มน้ำพริก ใบแก่ก็นำไปคั้นเป็นน้ำมาใส่แกงพื้นเมือง เช่นแกงหน่อไม้ แกงแค ส่วนในด้านประโยชน์ใช้สอยอื่นๆนะครับ น้ำสีเขียวจากใบย่านางนั้น สามารถใช้ไปย้อมผ้าได้ ในตำราสมุนไพรนะครับ จัดได้ว่าใบย่านางเป็นยาอายุวัฒนะ มีฤทธิ์เย็น รสจืด มีคลอโรฟิลสดจากธรรมชาติอยู่ในปริมาณมากนะครับ มีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด เช่น แคลเซียม เหล็ก เบต้าแคโรทีน และวิตามิน A ในปริมาณที่ค่อนข้างสูง ช่วยบำรุงสายตา ช่วยลดและชะลอการเกิดริ้วรอย เสริมสร้างและก็ฟื้นฟูการปรับสมดุลนะครับ เพิ่มความสดชื่นและลดความร้อนในร่างกาย อีกทั้งยังช่วยรักษาโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด โรคนิ่วในไต โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง รักษาอาการกรดไหลย้อน ไทรอยด์เป็นพิษ ท้องเสีย โรคกระเพาะอาหาร และก็ลำไส้อักเสบเป็นต้นนะครับ ส่วนงานวิจัยอีกด้านหนึ่งนะครับ ของคุณหมอเขียวใจเพชรกล้าจน นักบำบัดสุขภาพทางเลือก การแพทย์วิถีธรรม ค่ายสุขภาพพึ่งตน ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของย่านาง รวมถึงได้นำมาทดลองบำบัดโรค แล้วพบว่านะครับ ย่านางมีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์มากมาย โดยทดลองใช้ย่านางกับผู้ป่วยมะเร็งตับ เป็นเวลา 3 เดือน พบว่ามะเร็งฝ่อลง ส่วนการใช้ย่านางกับผู้ป่วยโรคเกาต์โดยให้ดื่มน้ำย่านางต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือน พบว่าอาการปวดข้อก็ค่อยๆทุเลาลงและก็หายไปนะครับ ส่วนในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ได้มีการทดลองกับผู้ป่วยโรคเบาหวานและก็ความดันโลหิตสูง พบว่าหลังจากได้ดื่มน้ำย่านางเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับ สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดและก็ลดความดันโลหิตได้จริงนะครับ นอกจากสรรพคุณที่กล่าวมามากมายแล้วนะครับของใบย่านาง รากของย่านางนะครับยังเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของตำรับยาเบญจโลกวิเชียรหรือยา5ราก ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขประกาศใช้ในบัญชียาจากสมุนไพร โดยยาดังกล่าวเป็นยาแก้ไข้ ใช้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่ สาย 2009 ในขณะที่เริ่มเป็นได้นะครับ ส่วนการศึกษาวิจัยของสำนักงานข้อมูลสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าในใบของย่านางนั้นประกอบไปด้วยสารโพลีแซคคาไรด์ สารโพลีฟีนอล แคลเซียมออกซาเลต และอัลคาลอยด์ ซึ่งมีฤทธิ์ลดไข้ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อมาลาเรีย แก้ปวด ลดความดันโลหิต ต้านเชื้อจุลชีพ ต้านการแพ้ ลดการหดเกร็งของลำไส้ ต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง อีกทั้งยังมีฤทธิ์อ่อนๆในการต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสรรพคุณของใบ-Ya-Nang และก็น้ำย่านาง สมกับชื่อที่ว่าสมุนไพรมหัศจรรย์เลยใช่ไหมครับ
สำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะครับ ที่สนใจเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับอาหารและก็สุขภาพ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับ ผลไม้และผักเกษตรอินทรีย์ Pakchong หรือ Facebook /fruitd ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนช่องทาง YouTube ก็ได้แก่ช่อง Pakchong Healthy ก็รบกวนช่วยกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทางเพจผลไม้และผักเกษตรอินทรีย์ Pakchong ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ